อะไรคะอะไร
เมื่อเจ้า เมื่อเจ้าทำทานติ
กินบ่ได้นอนบ่หลับนี่ของแท้เลยเด้
บู๊ยคิดถึงพี่เหรอ คิดถึงพี่เหรอครับ
ถึง
คิดถึงมากไหม
เวลาที่พี่ไม่เวลาที่พี่แบบ ไม่เข้าใจอารมณ์ผู้หญิงอ่ะ
คิดถึงมากไหม
คิดถึง
แค่ไหน
มันจะให้แค่ไหนอ่ะมันก็ต้องแบบ คิดถึงมากแต่มันทำอะไรไม่ได้ เราจะต้อง เราจะต้องคำนึงถึงหรอว่าอ๋อ เราเป็นแฟน ของคุณบอยศิริชัยเราต้องมีความอดทน ความอดทนเราต้องสูง อดทนเรื่องงานอดทน